สวัสดีครับวันนี้ ผมฟังด้วยฟาร์มด้วงโรงเรียนนะครับวันนี้ผมจะมาพาไปดูด้วงครับ
โอเค เอาดูนี่ก่อน มีอะไรมั่ง วันนี้เราเตรียมอะไรมั่ง
มัน
เราเตรียมมันนะครับ มีมันแบบปั่นนะคะ ปั่นตากแห้งนะคะ
แล้วก็มันแบบนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วก็ตัวนี้เราสับเป็นชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะมันตากแห้ง เรามันสดมาตากนะคะ โอเค งั้นเราเข้าไปดูข้างในกัน เนี่ยค่ะ ตอนนี้เรากำลังลงด้วงกันอยู่นะคะ เนี่ยค่ะกำลังลงรอบละ หลายรอบละ30ครึ่งใส่หัวอาหารไปนะคะ
แม่ทำไมตรงนี้ไม่
เรา มาดูอันแรกกัน อันนี้คืออาหารหมด เกลี้ยง อ่ะดูอันใหม่ แล้วเดี๋ยวเราแม่จะมาเคลียร์ตัวนี้แหละวันนี้ นี่ ตัวนี้ก็อาหารหมดแต่ว่ารู้สึกว่าจะเติมแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะ
แม่ตรงนี้หัวมันขาว
ตรงนี้หัวขาวๆใช่ไหมนิว ตัวนี้มันจะลอกคราบนะคะ หัวมันจะแตกออกก่อนนะคะ หัวมันจะแตกออกก่อน เริ่มโตแล้วนะคะ เห็นไหม ตัวนี้เยอะนะคะ เยอะ เยอะมาก อ่ะ ดูตัวใหม่สิ เดี๋ยว โอเค นี่ เยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ดูตัวนี้สิ ตัวนี้เติมอาหารนะคะ เติมแบบขี้เกียจจับโยนลงไปเลยนะคะ โอเค รุ่นนี้ประมาณ 25 วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไป นิวตัวนี้ลูก เดินตรงนี้ เดินเข้าไปร่องนี้ อันนี้ประมาณ อันนี้15 วันมั้ง ไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปตรงนี้
แม่เป็นดวง
โอเค เนี่ย มันเก็บแม่พันธุ์ไม่หมดไง อันนี้ใช้พ่อแม่พันธุ์5คู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้ประมาณ15 วันแล้วนะคะ
เฮ้ยหัวส้ม
เนี่ยค่ะ พ่อแม่พันธุ์นะคะ พ่อแม่พันธุ์ใช้แม่พันธุ์ตัวเล็กนะคะ เห็นไหม
เล็กมาก
ไหน ไหนไหนดูดิ โอเค ใช้แม่พันธุ์ตัวเล็กนะคะ ตัวนี้ประมาณ15 วันนะคะ15 วันให้เขากินอาหารดูสังเกตดูนะคะ ดู15 วันนะคะ โอ้ เฮ้ย15 วันทำไมมันตัวโตจังเลยอะ เนี่ยค่ะ15 วันอะ เดินไปเดินไป เดี๋ยวแม่
เฮ้ยตรงนี้มีตัวนึง
เดี๋ยวแม่ดูให้ เนี่ยค่ะ15 วันนะคะ 15 วัน 15 วันทำไมมันตัวโตจังเลยอะ
มันก็มี20 วันว่ามันฟักไม่พร้อมกันเนาะ
มันฟักออกไม่พร้อมกันแต่15
แม่
วัน
จับตัวนี้
นี่ค่ะ เยอะมาก
ตัวไหนฟักก่อนก็โตก่อน
นะคะ
แม่เอาไหนเอาไว้ไหนเนี่ย
ตัวนี้อาหารเอาวางเลยวางก่อนลูกเอาวางก่อน
มันมาจากตัวนี้
เอาตัวนี้ไว้ก่อนเอายกขึ้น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  เดี๋ยวแม่จะพาดูถอยไปค่ะถอยไปนิดนึง อันนี้นะคะจะพาดูตัวนี้คืออาหารมันมีปัญหาตั้งแต่เริ่มแรกนะคะเพราะว่าความชื้นเยอะเกินไปนะคะมันไม่เหมือนพวกนี้นะ เนี่ยค่ะความชื้นมันพวกนี้มันพอดีนะคะตัวนี้ความชื้นมันเยอะเกินไป แล้วทำให้ไข่ไม่ค่อยฟักนะคะ ถ้ามันเป็นกรณีแบบนี้นะคะเหมือนอาหารเน่านะคะมีหนอนแมลงหวี่เยอะเลย ให้ เอาถาดที่มันเป็นถาดแบบตากปลานะคะเหมือนตัวนั้นนะคะพี่นิวขยับหยิบมาให้แม่หน่อย
อยู่ไหน
นี่หยิบตัวนี้แหละ ใช่ค่ะ หยิบมาเลยหยิบมาเลย ถ้ามันเป็นกรณีแบบนี้นะคะเราจะเอาน้ำออกไม่ได้นะคะให้เราเอาฝาถาดแบบนี้นะคะ ที่มันมีรูเยอะๆแบบนี้นะคะใส่ประมาณแค่อาทิตย์เดียวนะคะน้ำตัวนี้มันก็จะระเหยออกไปแล้วก็ด้วงก็จะ โตเร็วกว่าแต่ว่าตัวนี้ เยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวอยู่ด้วงเยอะแล้วเพราะว่าตัวนี้ทำไว้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วนะคะคือใส่ถาดไว้ ปกติกระมังนี้นะคะกระมังนี้จะพอไม่ต้อง ปกติกระมังนี้ จะเป็นด้วงที่อาหารเสียนะคะ แต่เรามีวิธีแก้ของเราก็คือตามนี้เลยนะคะ อันนี้เหมือนกันเนี่ยนะคะ อาหารมันเสียแมลงหวี่จะเยอะมันจะไม่เหมือนตัวอื่นเขานะคะแต่ว่าตอนนี้เราแก้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วนะคะคือใส่ถาด เปลี่ยนถาดใหม่นะคะ เนี่ยเปลี่ยนถาดใหม่ ด้วงเราก็โตแล้วนะคะ
แม่ดวงตาตัวหนึ่ง
อ๋อตายช่างมันเนี่ยตัวนี้อาหารเน่า ชุดนี้อาหารเน่าเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราต้องแก้ด้วยวิธีนี้คือใส่ถาด โป่งนะคะ โอเคมา
เพราะแม่ตาย ตายตัวแล้ว
ช่วงฝนตกน้ำรั่วไปด้วย
น้ำรั่วเลย
มีตายตัวหนึ่ง
ตัวนี้ อาหารหมดนะคะต้องเคลียร์ตัวนี้ให้หมดเลยเนี่ย พวกนี้เคลียร์วันนี้เคลียร์ให้หมดเลย เห็นไหม
มีตัวตายบางตัวเลย
โอ้โหตายเยอะเลย พ่อน้ำท่วมมัน โอเค
น้ำรั่วตอนนั้นหรือว่าเติมน้ำเยอะไปหรือเปล่า
ขุนอะไรแบบนี้ ยาย แม่เขาขุนนะคะใส่น้ำเยอะเกินไปเลยลอย ด้วงลอยน้ำทุกตัวเลย
แม่ตัวอะไร
หนอนแมลงวันลายเนี่ยมันแอบเข้าฝักแล้วตัวนี้
นอนรังแข็งเหรอ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูอ่ะพี่เดียวขยับไปลูกเดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่ เป็นด้วงป่านะคะด้วงป่า ตัวนี้คือได้มาจากป่าจริงๆที่มันบินมานะคะมีตอนนี้ฝักให้แค่เหลือแค่2กะละมังนะคะ อ่ะพี่นิวเอาออกสิเห็นไหมคะด้วงป่า ด้วงป่าด้วงป่า เข้าหัวบากเลยนะคะ นะคะด้วงป่า
โอ้ตัวใหญ่
เราเพาะมันโดยเฉพาะเลยนะคะ มันมีหลายตัวอยู่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นด้วงป่า
ทำไมตัวใหญ่
ก็เป็นด้วงป่าไงลูกเนี่ยไงคะ
แม่นี่ไงตัวหนึ่งเนี่ยตายแล้ว
ใช่มีหลายตัวอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บมันอ่ะพอแล้วปิดไว้
ด้วงป่าทำไมตัวใหญ่
ใช่ด้วงป่าตัวใหญ่มาก ตัวนี้เพิ่ง ลงอาทิตย์ก่อนนะคะ ที่เราแยกไว้เป็นฝาสีชมพูฝาสีชมพูนี่คือด้วงหลังเหลืองนะคะพวกนั้นก็รุ่นเดียวกันนะคะ ด้วงหลังเหลืองถ้าเป็นฝาพวกสีนี้นะคะคือด้วงหลังดำนะคะเพราะว่าเราจะแยก เนี่ยค่ะวันนี้ครบกำหนดเก็บพ่อแม่พันธุ์นะคะ นี่ครบกำหนดเก็บพ่อแม่พันธุ์ออกแต่ว่า ด้วงมีรูเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้วงมีรูเยอะเอาใหม่ดูตัวใหม่ดีกว่า ตัวนี้ต้องเก็บพ่อแม่พันธุ์นะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้หลังดำนะคะ เราจะใช้พ่อแม่พันธุ์5คู่นะคะตัวนี้ โตละ โอเค
แม่ตัวนี้เริ่มโตแล้ว
โอเคครับไหน ตัวนี้เยอะมาก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วโอเคสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน ครับ
สวัสดีครับ
ตรงไหน